Happy birthday to me ออฟเตดโทรมาครับ ผู้ป่วย ออฟเตดโทรมาเยี่ยมผู้ป่วยปายไปริโอครับ เมื่อกี้ออฟเตดบอกว่า พี่เคยสัมผัสไหมระหว่างหน้าประตู เพราะว่าตอนเวลาเราออกไปรับของ อยู่ตรงเวลารับข้าวรับยาใช่ไหมเราจะเอาแค่มือหยิบออกจากประตู เอาแค่มือไปหยิบของเข้ามา ออฟเตดบอกว่าตอนเช้าที่ผมได้ก้าวขาออกจากประตู คือแบบมันหลุดมาจากโลกหนึ่ง เราก็คิดภาพตามมันเนาะ ว่าเราไปเจอแสงแดดเราไปเจอแสงไฟ ข้างนอกแล้วอีกไม่กี่วันเราจะรู้สึกยังไง โอ้โห แค่เดินก้าวขาออกจากประตูเนี่ย เราต้องรอดูกันครับว่าวันที่ เราได้กลับบ้านเราจะรู้สึกยังไง ตื่นเต้นเนาะ เอามันมาบิวจริงๆ มันดีใจจริงๆไอ้ออฟก็บอกไว้ว่ามันดีใจจริงๆนะพี่ ผมนั่งอยู่บนรถประมาณ10 นาทีหรอก ผมยังไม่ขับออกไปผมนั่งอยู่แค่บนรถเนาะ แล้วอยู่กว่า แล้วตอนถึงบ้านผมก็นั่งอยู่ในรถอีกนั่งมองบรรยากาศรอบๆ จริงคุณปายถึงบ้านเนี่ยอาการเดียวกับคุณออฟเลย <laughs> ไงไอ้ออฟมันมาแล้วไอ้ออฟมันมาแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นครับรอวันได้ออกเหมือนกัน รอวันออกจากหน้าประตูห้องเนี่ยก่อน ออฟมันซาบซึ้งไง เดี๋ยวรอดูเรา สุดจัด <laughs> แก้ว รอก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปน้อง มันจะรู้สึกมึนๆตอนออกจากโรงพยาบาล พูดถึงวันเกิดพี่กิตแล้วดีกว่า เดี๋ยวเพิ่งไปเอาของขวัญวันเกิดพี่กิตก่อน มีน้องส่งมาให้ พรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีน่าจะไม่พรุ่งนี้อ่ะ อันนี้มีน้องเข้าไป วันเกิดฉันปีนี้ของพี่กิตมาเขาก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เราต้องกลับบ้านถูกครับเดี๋ยวเราเปิด location กลับ มาดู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  อันนี้เป็นของรูปพี่กีดอันนี้เป็นสติกเกอร์27 ปี มีปิกิต้าด้วย วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม ครับกลับมาลีด้วยกลับมา Happy birthday to you ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอ ดีใจมากๆเข้าใจความรู้สึกแบบเวลาเราไป ตอบเม้นพี่ๆใช่ไหมแล้ววันนี้เมื่อวันเกิดพี่กิตพี่กิตมาตอบเม้นด้วย ว้าว ดีใจมากๆนะครับถือว่าเป็นความทรงจำอย่างหนึ่งเลย สิ่งแรกที่จะทำหลังจากออกจากโรงพยาบาลคือ กอดเตียงนอน สู้ๆจะหายไวๆขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ เป็นคนข้างรักยืนหนึ่งเหรอ ข้างรักพี่กิต สุขสันต์วันเกิดพี่กิตสัก10 รอบก็ได้ <laughs> ก็เหมือน มีศิลปินที่เป็นแรงผลักดันผม ระหว่างที่มานั่งอยู่ดูอยู่นี่ดูงานที่พี่กิตไปสัมภาษณ์เกือบทุกๆงานเลย อย่าลืมทางกลับบ้านนะจำได้ หายไวๆจะได้ไปกินชาบูใช่แล้วว่าจะพักอยู่บ้านสักประมาณ 2-3 วัน ระหว่างนั้นเราก็จะสั่งหมูกระทะมากินอยู่บ้าน อารมณ์เหมือนเรารอเสื้อ CNP เสื้อ CNP ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสื้อมัดย้อมถึงไหนแล้ว อาจจะไม่ได้กลับพรุ่งนี้อาจจะกลับเมื่อรืนนะครับแต่ต้องรอดูอีกที เห็นแล้วเห็นแล้วไอสัตว์ที่ว่าไอ ขอโทษครับพูดไม่พอขอโทษครับ ไอ ที่พูดชื่อไอแก๊ปที่ตอนนั้นไอแก๊ปได้เล่นเป็นไอสัตว์อะ เห็นครับ อยากเจอพี่ปายจังเลย <laughs> หิวหมูกระทะใช่ อารมณ์เหมือนไปกดใจให้ น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ก็มาส่งความคิดถึง มันก็จะมีใจหนึ่งที่ว่าใจหายออกจากโรงพยาบาลไปไหม แต่ก็อยากสัมผัส เหมือน ความรู้สึกหลังประตูนี้ เราเข้ามาพร้อมกับวันแรกที่เราเข้ามาแล้วเราไม่สบายหนักมาก38ไม่มีแรงที่จะมองรอบข้างไม่มีแรง ที่จะมองว่า ข้างนอกหน้าห้องที่เราอยู่มันเป็นยังไง แล้วพอถ้าเราได้ออกไปจริงๆเราจะรู้สึกยังไงกันนะ FC หน้าจอตลอดอยากเจอสักครั้ง ได้เดี๋ยวเจอกันนะ วันนี้มากินหมูกระทะเผื่อด้วยนะ No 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 ต้องกินเอง อาหารจานแรกที่จะกิน อาหารอะไรก็ได้ที่ปายทำมาเราต้องทำกับข้าวกิน เห็นเขาไปนั่งแคมปิ้งใช่ไหม แคมปิ้งคืออย่างหนึ่งที่เราอยากไปมากเลยนะ เผลอๆออกไปอาจจะไปนั่งแคมปิ้งทุกวันนะเพราะว่าเรามีเครื่องดริปกาแฟมีอุปกรณ์ตั้งแคมปิ้ง ได้ออกไปน่าจะตัดผมแล้ว ตัดขึ้น รอดูก่อนนะ ไปเก่งมากลูกต่อไปจะมีเรื่องดีๆแล้วสาธุขอบคุณครับ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะงานมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ไปแคมป์เอาเสื้อกันหนาวไปด้วยใช่เพราะช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย วันหนึ่งวันนี้ที่ ตั้งแต่วันแรกที่อยู่โรงพยาบาลจนมาถึงวันนี้ คือได้รับกำลังใจจากทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากหัวใจเลย ถ้าไม่มีทุกคนก็ คงจะจิตตก แบบที่ว่า แต่มีทุกคนก็คอยเป็นพลังบวกให้เราเสมอเลย ทรงผมนี่หรอมันอาจจะต้องตัดตรงข้างไงแล้วก็ตัดข้างหลัง ดูก่อนเพราะว่าแบบที่เรา ตั้งปฏิฐานไว้หัวมันต้องสีแดงทั้งหมดไง แม่งหมอโทรมาทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับ อ๋อ ให้ยืมมีดด้วยเหรอครับ ให้ยืมมีดด้วยเหรอครับ คุณพยาบาลครับตอนนี้ผมแอบไลฟ์สดอยู่ อ๋อขอบคุณครับคุณพยาบาล ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ อ่ะพยาบาลให้ไลฟ์สดได้ ทุกคนเงียบไว้ก่อน คุณพยาบาลว่าวันนี้มีพี่ๆเอาผลไม้มาให้นะครับพี่แฟนคลับเราส่งผลไม้มาให้คุณพยาบาลคุณพยาบาลเลยแบ่งมาให้เรากินหนึ่งลูกแล้วก็ให้ยืมมีดใช้เสร็จแล้วบอก ด้วยจะไป เก็บ ไม่ว่าอะไรคุณพยาบาลจะบอกว่าไลฟ์สดทำไม เกม ทำทรงพี่นนท์ ทรงผมเหรอ ผมจะตัดตรงนี้ออกแล้วก็ตัดข้างหลังนิดนึงแต่ก็จะไว้ข้างหลังแต่เป็นคนที่มีหางเต่าอ่ะ มันไว้รากไส้มันจะไม่สวย มันจะเป็นแบบหางเต่ามันจะลงมาเหมือนเป็นเด็กดื้อมันดูเหมือนมันจะไม่เป็นทรง ก็ต้องบอกนะแล้วต้องสารภาพคุณพยาบาลว่าเราแอบไลฟ์สด ที่ฉันจะแย้มมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตา พยาบาล น่ารัก ใช่ พี่พยาบาลแล้วก็คุณหมอดูแลดีมากคือว่ามันจะมีช่วงที่สองวันที่เราเป็นไข้สูงคือ จะพยายามคุณหมอก็จะพยายามปรับยาตลอดว่าต้องเอายานี้ไม่กิน มีตื่นเช้ามาแบบ ตามภาษาของเราเราตื่นแต่เช้ามันก็เจ็บคออยู่แล้วอะเราก็จิตตกว่ากลัวเป็นอย่างอื่นกลัวมัน เจ็บคอหนักมากกลัวมันเป็นผลข้างเคียงแต่ไม่ใช่แอร์มันตกใส่ปากเราเราก็เลยตอนเช้าตื่นเช้ามาเราก็เลยเจ็บคอ แต่หมอก็หายาแก้เจ็บคอให้เรากิน ไม่ดื้อไม่เคยดื้อกับใครเลย ขอเพลงท้องฟ้า ได้แอร์ตกใส่ปากไปไป ใช่แอร์มันตกจนนอนหลังๆมาต้องนอนใน เปิดแอร์27อ่ะ แอร์ดื้อ แม่เบนบอกปายไม่ดื้อใช่ปายไม่ดื้อนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของแม่แล้วก็ วันที่10 11 12นี้ก็เป็นวันเกิดป้าน้อยก็เลยสั่งของขวัญให้ทั้งสองคนเลยนะครับ ตัวอาจจะไปไม่ได้แต่ก็ฝากไปให้เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ อยากให้แม่ อยากให้เค้กอยากให้อะไรแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าไม่มีคนซื้อเค้กให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวลอง เค้ก เราก็เลยสั่งเค้กไปให้ แอร์กับปายอะไรดื้อกว่ากันแอร์เองก็ลำบาก เจ็บไหมแอร์ตกใส่ no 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 อยากจะ เหลือเกิน <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น safe zone ที่ดีให้เสมอเลยเป็นเกราะป้องกันที่ คอยดูแลน้องคนนี้เสมอเลยนะครับ โกจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงยัง ปะทั่วไม่มาขอลิขสิทธิ์เพลงอ่ะ มีแต่ส่ง demo มาว่า cover นะอะไร กินโค้กไปแล้ววันนี้ เสื้อขึ้นหน่อย เสื้อไปไหนวะ อยากจะ ตก ใส่น้ำเกลือยังอยู่ดี เนี่ย และ ยิ่ง น่า ทุกคนต้องยกให้ว่าเรากล้าทดลองทดสอบนะ อุ้ย ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ปรับเตียงนอนไม่ได้นะเราจะนอนแบบปวดคอเลย เสาน้ำเกลือนี่ไงเสาน้ำเกลือที่ทุกคนคิดถึง ถอดแอร์มาเล่นเลยใครเนี่ย No no น้องบองก็อยู่เนี่ยอยู่ข้างหลัง อยากกินข้าวผัดกุ้งได้เสมอ คิดถึงกับข้าวอยู่บ้านแล้วอ่ะ มีวันหนึ่งแบบว่าคิดถึงข้าวไข่ดาวมากต้องสั่งไข่ดาวมากินนะ ไม่มีหวยไม่มีหวย เนี่ยทุกคนเอาไปตีหวยตลอดเลยนะ เวลาเรายกนิ้วขึ้นวันนี้วันที่9ใช่ไหมเรากักรักษาตัววันที่9ก็ไปตีเป็นหวย น้ำหนักลงไหมต้องรอออกจากโรงพยาบาลแล้วลองชั่งดูนะครับ เพราะตอนนี้มันในห้องนี้มันมีแต่ชั่ง ของทุกอย่างปกติอยู่ดี กลับบ้านไปเผื่อเอารีโมทไป แต่มันปรับได้นะ ขามันก็ปรับได้ดี แต่มันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ อยู่คนเดียวจริงๆเลยงานนี้ขนาดอยาก เห็นข้างนอกนะเนี่ย เงียบเหงามันเป็นแบบว่า เหมือนมองท้องฟ้าแล้วก็ค่อยๆมองท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มองดู ท้องฟ้าตอนกลางคืนมันเป็นอยู่ในชีวิตที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ก่อนคำจะจำได้ไหมต้องรอดูนะครับ ไอ้ยักษ์คิดถึงแล้วไอ้ยักษ์จอดอยู่อย่างนั้นนะจนอายเขาแล้วเนี่ย ไม่ทำของพังเลย คิดถึงชาบูและหมูกระทะครับ ผมสีเริ่มออกหมดละเดี๋ยวเราไปย้อมใหม่อยู่ แต่ตามคอนเซปต์รูปเราต้องย้อมแบบเราจะเป็นแบบเปิดข้างใช่ไหมเปิดข้างแล้วตรงนี้ก็เป็นลากไฟลง แต่ทั้งหัวต้องเป็นสีแดง ได้กิน แล้วครับได้กินตั้งแต่ 2-3 วันก่อน2 วันก่อน เอาจมูกแทบไปมุดใส่ไอ้ วันนั้นดมอะไรวะ ดมข้าวต้มหรือเปล่าเกือบมุดใส่อะ ยักษ์ใหญ่รับเส้นใช่มันดื้อ แต่สีนี้ถ้ามองใกล้ๆคือ มันจะออกทองมากเลย ออกจากโรงพยาบาลว่าจะไปดูเครื่องออกกำลังกายมาออกกำลังกายแล้ว มั้ง ไปซื้อลู่วิ่งมาไว้วิ่งเนาะ มั้ง อยากเองก็ลำบาก สงสารมันนะที่แรกว่าจะไม่ขับมันมาแต่ก็กลัวคิดถึงมันก็เลยเอามันมาด้วยไอ้ยักษ์ ออกพร้อมพี่นัตตี้ไหมพี่นัตตี้ยังไม่เห็นพี่นัตตี้บอกว่าหมอยังไม่บอกเลยอะ สีดำหรอ ไม่ได้ตากผ้าผู้คนชอบออกกำลังกาย มีลูกบาสด้วย เอ้ยเราก็ไม่ต้องไปเอาไอ้ตัวยกไงเราก็ไปเอาตัวเป็นที่มันวิ่งอะ ซื้อมาไว้เพื่อความสบายใจ แค่ตื่นมาเจอเครื่องออกกำลังกายแล้วก็มีความสุขแล้วไหม ไม่มีการเอามาตากผ้าเราเอามาออกกำลังกายโดยตรง พรุ่งนี้น่าจะยังไม่ได้ออกครับ ตีแบด ตีกับใครอะ แป้นบาสมีนะ แต่ยังไม่ได้ประกอบ นั่งมองก็พร้อมแล้วใช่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  แนะนำเครื่องปั่นจักรยานแบบมีพนักพิงคืออะไรอะ วิ่งรอบบ้านไม่ได้หรืองูกัด ยังมองดูท้องฟ้ากว้าง บนที่ฟ้าสีคราม ปั่นจักรยานอากาศ no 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 ปั่นจนเหนื่อยวันนี้ปั่นจนเหนื่อยค่าออกซิเจนมันไม่ขึ้น แอนดิวเป็นยังไงบ้างแอนดิวก็รอวันได้ออกเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็ เหมือนแอนดิว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็อาการเริ่มปกติแล้วอะครับแต่ เหมือนว่าจะเป็นอะไรอยู่ตรงตับนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็กำลังรักษาตัวอยู่ ครับ <laughs> บ้านรกนะ ปล่อยให้เรื่องของการออกกำลังกายเป็นของวันพรุ่งนี้ใช่ใช่ ป้ายขาวยักษ์ได้แล้วเหลือแต่ไปรับนะครับแต่ไม่บอกเลขอะไรหรอกเดี๋ยวจะปิดไว้ วิ่งจับไอ้ก้อนไม่ต้องวิ่งจับมันวิ่งมาหาเราเองไอ้ก้อนนะ เครื่องเป่ายังอยู่ดีครับนี่เป็นที่วางโทรศัพท์เนี่ยพิงอยู่ ก็เธอไม่แน่นพอ เธอ หาเธออยู่ไหน <laughs> ขี้หมูกระทะออกกำลังแขนใช่ใช่ใช่สปอยเลขหน่อยไม่บอก ไม่ใช่อ่ะ บริหารปอด เหรอ สายไปที่จะเอ่ยคำว่า ร้านหาหาเธออยู่ไหน หากเธอจะมีเธอมีกันนั้นเป็นความจริง เรียกป้ายขาว ไม่ใช่ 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 กระเป๋าแบบนี้ทุกวันครับ ต้องบริหารปอด พอละ นี่ก็มาทักทายกันทุกคนเฉยๆนะครับ มาส่งความคิดถึงนะครับ มาส่งข่าวว่าใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ รักและคิดถึงทุกคนนะครับ ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนเช่นเดียวกัน ไว้เจอกันนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ